สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานลอย บริเวณซอยเพชรบุรีซอย 10 คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ไปจนถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ก็จะพาดู 2 สถานีนะครับ สถานีราชเทวีกับสถานีประตูน้ำด้านขวามือของผมก็เป็นซอยเพชรบุรีซอย 10 ก็มาเริ่มกันที่สถานีราชเทวีนะครับ ซึ่งตัวสถานีราชเทวีก็ตั้งอยู่ใต้ถนนเพชรบุรี บริเวณซอยเพชรบุรีซอย 5 เชื่อมสายสีเขียว สถานีราชเทวี ก็จะเป็นสถานีที่อยู่ใกล้ๆกับแยกราชเทวี แล้วก็เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ สถานีราชเทวีสำหรับสะพานข้ามแยกราชเทวี ก็ได้ถูกรื้อออกไปนะครับ เพื่อเปิดทางก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีราชเทวี และกำลังเร่งดำเนินงานก่อสร้าง ผู้รับจ้างก็มีแผนจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างสะพานข้ามแยกราชเทวี กลับคืนนะครับ หลังจากทุบรื้อไป คาดว่าจะก่อสร้างในเดือนธันวาคม 2569 และคาดว่าจะเปิดใช้งานได้ในเดือนเมษายน 2571 โดยภายหลังเปิดใช้สะพานข้ามแยกราชเทวีแล้ว ผู้ใช้เส้นทางก็สามารถกลับมาสัญจรบนสะพาน 2 ช่องจราจร และสัญจรทางลาบบนถนนเพชรบุรีฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกได้ฝั่งละ 2 ช่องจราจรเหมือนเดิม เมื่อโครงการแล้วเสร็จก็จะทำให้เกิดจุดเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะอีกแห่งหนึ่ง ที่จะช่วยเพิ่มทางเลือกในการเดินทางให้กับประชาชน ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล และเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรบนท้องถนนให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ผมไปยืนในฝั่งที่รถมุ่งหน้าไปทางแยกราชเทวีนะครับ การจราจรตรงนี้ก็จะมีติดบ้างนะ ตามสัญญาณไฟ ทั้งไปทั้งกลับนะครับ ตอนนี้เหลือฝั่งละ 2 ช่องจราจร ตอนนี้ขยับมายืนอยู่บริเวณแถวแยกราชเทวีนะครับ ด้านบนก็เป็นเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะ ขบวนนี้ก็ออกมาจากสถานีราชเทวีนะครับ ก็จะทำให้ มีการเชื่อมต่อนะครับ จากรถไฟฟ้าสายสีส้ม และรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้นะ ตรงนี้จะมีสะพานข้ามนะครับ ข้ามแยกราชเทวีนะ ก็ถูกรื้อทุบไปนะครับ เมื่อโครงการแล้วเสร็จนะ ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะมีงานก่อสร้างสะพานกลับคืนนะครับ ก็ประมาณปีหน้าก็จะเริ่มก่อสร้างสะพาน ตอนนี้ผมก็ขยับนะครับ มาอยู่ตรงสะพานลอย บริเวณแถวถนนเพชรบุรีซอย 13 ก็มาดูกันอีกหนึ่งสถานีนะครับ นั่นก็คือสถานีประตูน้ำ โดยตัวสถานีประตูน้ำนะครับ ก็จะตั้งอยู่ บริเวณแถวหน้าห้างฟินิกซ์นะ ศูนย์การค้าพันทิพย์เดิมนะครับ ในอนาคตเราก็เดินทางมาช้อปปิ้งเสื้อผ้ากินเที่ยวย่านประตูน้ำได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้ม ล่าสุดกำลังดำเนินงานสร้างกำแพงกันดิน ตัวสถานี ผู้รับจ้างก่อสร้างนะครับ ได้แจ้งปิดเบี่ยงการจราจร 2 ช่องจราจร ชิดทางเท้าบนถนนเพชรบุรี ฝั่งมุ่งหน้าแยกราชเทวี บริเวณห้างสินค้าฟีนิกซ์ ถึงบริเวณร้านแจ่มจันทร์สมุนไพร เพื่อดำเนินการก่อสร้างสถานีประตูน้ำ ตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2568 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2569 ตลอด 24 ชั่วโมง ก็มีผลทำให้ถนนเพชรบุรีบริเวณปิดเบี่ยง ฝั่งมุ่งหน้าแยกราชเทวี และฝั่งมุ่งหน้าแยกประตูน้ำ สามารถสัญจรได้ฝั่งละ 2 ช่องจราจร โดยประชาชนนะครับ สามารถเข้าออกที่พักได้ตามปกติ หากไม่มีความจำเป็นนะครับ ก็หลีกเลี่ยงเส้นทางนะ ตรงนี้รถติดมากๆเลยนะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย รูปแบบโครงสร้างทางวิ่งก็จะเป็นแบบใต้ดินตลอดเส้นทาง แนวเส้นทางมีจุดเริ่มต้นที่สถานีบางขุนนนท์ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงบางซื่อท่าพระ หรือว่าสถานีบางขุนนนท์และโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ช่วงตลิ่งชันศิริราช ที่สถานีจรัญสนิทวงศ์ โดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มก็เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน วิ่งไปตามแนวเส้นทางรถไฟเดิม วิ่งลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา โดยขนานไปกับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ผ่านสนามหลวง ลอดใต้ถนนราชดำเนิน ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วเบี่ยงแนวเส้นทางไปตามแนวถนนหลานหลวง จนถึงแยกยมราช จากนั้นเลี้ยวขวาไปตามถนนเพชรบุรี ไปจนถึงสี่แยกประตูน้ำ แล้วเลี้ยวซ้าย ไปยังถนนราชปรารภจากนั้นเลี้ยวขวาไปตามถนนดินแดงเลี้ยวซ้ายเข้าถนนวิภาวดีรังสิตเบี่ยงขวาเข้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร 2 ผ่านชุมชนประชาสงเคราะห์และสิ้นสุดโครงการที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ภาพรวมความก้าวหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยงานโยธาตอนนี้ทำไปได้ 16.04% งานระบบไฟฟ้า 6.52% ความก้าวหน้ารวม 14.94% โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย คาดว่าจะเปิดให้บริการประมาณปลายปี 2573ผมก็มายืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ หน้าศูนย์การค้าเพชรทินัมประตูน้ำ ด้านนี้รถก็มาจากแยกราชเทวีนะครับมุ่งหน้าแยกประตูน้ำ ก็เหลือฝั่งละ2ช่องจราจรนะ ปกติ มีอยู่ประมาณ 3-4 ช่องนะครับก็ติดหนักอยู่แล้วนะ มาเหลือ2ช่องเนี่ยก็เรียกว่าสาหัสเลยนะครับ ด้านขวาก็เป็นรถที่ วิ่งมาจากแยกประตูน้ำนะครับ หน้าศูนย์การค้าแพลทินัมประตูน้ำ สำหรับสะพานตรงนี้นะครับ ก็จะมีการรื้อทุบออกไปนะในช่วงประมาณต้นปี 2569 นะครับก็อีกไม่กี่เดือนนะ ก็มีแผนจะรื้อทุบไปนะครับ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรม พามาชมสถานีราชเทวีกับสถานีประตูน้ำ หากมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วนะครับจะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ VP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ